วันนี้นะคะเป็นวันหยุดเราก็เลยจะชวนหม่ามี้มาเมกาบางนา หรือว่าอีเกียนั่นเอง ต่อแถวต่อแถวหาที่จอดรถ เราก็มาเข้าร้านแรกกันเลย แต่ว่าจำชื่อร้านไม่ได้แล้วนะคะ นี่ก็หยิบทุกชิ้นแต่ว่าไม่ซื้อสักชิ้นนะคะ หยิบเฉยๆ นี่ต้นนี้เป็นต้นคริสต์มาสก็คือน่ารักมาก แบบชอบมาก พอมาถึงร้านที่สองนะคะ เราก็เจอเป้าหมายคือมาสคาร่าแบบใสที่เราตามหามานานมากนะคะ ก็นี่แม่บอกให้จ่ายตังเอง เราก็จ่ายเองก็ได้ อืม ไม่ง้อหรอก ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเข้าร้าน I found something good กันนะคะ นี่ก็คือเราโชว์ให้พ่อดูนะคะว่าแบบรอไอโซน รอใช้ รอใช้เคสแบบนี้ เนี่ยค่ะ เราก็มาเลือกของให้น้องรหัสสุดที่รักของเรากันจ่ายตังค์นะคะ ก็คือได้กระเป๋าไปให้น้องรหัสใบเดียวนะคะ มันก็คือแบบร้อยหนึ่ง หายวับไปแล้ว อืม น่ารักไหม ตอนนี้นะคะ เราก็มาเดินดูของกินกับพี่สาว เอ้ย ไม่ใช่ มัมมี่ค่ะ มัมมี่ตอนนี้เราก็เจอเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือเค้กนั่นเอง เป็นคนที่ชอบกินเค้กมากๆ ยิ่งแบบวิปปิ้งครีมเยอะๆยิ่งชอบอ่ะ แล้วนี่คือแบบหน้าตามันน่ากินมาก คือแบบ โห อยากแบบเก็บไปเอาไว้ในตู้โชว์ คือแบบกินไม่ลงจริงๆอ่ะ แล้วเนี่ยดูดิ คือแบบหน้าตาแต่ละอันคือน่ากินมาก แต่คือพอเจอราคาเข้าไปถึงกับจุกเลยนะคะ ก็คือแบบได้แต่นั่งมองแล้วก็แบบไม่กล้ากินนะทีนี้ถ้าซื้อไปอ่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็มาดูเสื้อผ้ากันเลย ก็คือเราก็จะแบบตรงคอนเซปต์เดิมคือจับทุกอย่างแต่ไม่ซื้อนะคะ ไม่ใช่ เราเล่นก็คือมันไม่เจอที่ถูกใจก็เลยไม่ซื้อ ก็คือแบบเลือกดูกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบยังไม่เจอที่ถูกใจแล้วก็แบบอื้อหือหน้าเป็นอะไรนะเราเนี่ย คันช่อง คันช่อง ช่องอย่างเดียว แต่ไม่ซื้อ คันช่องนะคะ คันช่อง ตอนนี้นะคะ ก็เดินมาถึงร้านเครื่องประดับ เราเจอเลยอย่างแรก เจอคันช่องอีกแล้วนะคะ แล้วก็เอามาช่อง ช่องอย่างเดียว เราจะมาเข้าร้านมินิโซกัน ร้านนี้ก็คือของเยอะ เยอะมาก แล้วก็แบบมีของน่ารักแบบของมินิมอล ของแต่งบ้าน ของแต่งห้องแบบเยอะ แล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ มีตุ๊กตาขายเยอะอยู่นะ ก็แบบ มีแต่ตัวน่ารักน่ารักอ่ะ อุ๊ย เราก็เจอคนสวย อีฟแอนด์บอย ร้านที่แม่ไม่พลาดแน่นอนนะคะ นี่ยืนรอแม่ตั้งหนึ่งชั่วโมงแม่ได้มาแค่บัตรออนนะคะ ส่วนเกลก็คือได้ลิปสติกมาสองแท่งแต่ก็ใช้กับแม่นั่นแหละ แต่คือรอแม่ตั้งนานไงแต่แม่เลือกได้แค่บัตรอ่อน ไอติมยี่ห้อนี้เป็นอะไรที่อร่อยมากแล้วก็แบบราคาไม่แพง ไปที่ไหนคือต้องซื้อ แล้วแบบมันเป็นรสช็อกโกแลตเขาเรียกว่าอะไรอะ ช็อกมิ้นท์ป่ะช็อกโกแลตมิ้นท์อะมันอร่อยมากๆมันแบบ very good อะแบบเป็นรสที่แบบหนึ่งในดวงใจของเกลเลย เกลแบบชอบกินรสนี้มาก บี ทู เอส ร้านขายหนังสือและเครื่องเขียน แต่หลักๆที่เกลเข้าก็คือมาดูหนังสือนะคะก็แบบ หนังสือมันเยอะ ก็เยอะอะ ก็พอๆกับนายอินเลย แต่ว่าแบบ ก็คือถ้ามันมีก็คือต้องเดินเข้าตลอด เพราะชอบอ่านหนังสือมาก นี่นะคะก็แบบ มีหนังสือ เรามาดูหนังสือนิยายนะคะ แต่ว่าโดนแม่ดักไว้ด้วยว่า แม่ไม่จ่ายให้อีกแล้ว ก็คือต้องออกเอง นี่แม่ยืนแบบไม่จ่ายให้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็เลยแบบ เลือกหนักเลย เพราะว่าแบบจะเอาเล่มไหนดี นี่ทุกคนเลยเรื่องนี้แอบรักให้เธอรู้ เป็นเรื่องที่เขากำลังจะทำเป็นซีรีส์จีนแล้วแบบนางเอกกับพระเอกงานดีทั้งคู่เลย แล้วก็แบบตามอ่านนิยายอยู่แต่คือ มันต้องสี่เล่มอะแล้วแบบซื้อไม่ไหวอะก็เลยกะว่าจะซื้อเล่มแรกก่อน แต่คือเล่มแรกไม่มีเราก็เลยมาจบด้วยมังงะ ซื้อคุกกี้ คุกกี้ซื้อสองแถมหนึ่งแล้วก็ จัดไปสิคะรออะไรก็คือแบบซื้อสองแถมหนึ่งก็ซื้อซื้อซื้อไปเลย หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก นี่โชว์สักหน่อย เพิ่งดูอนิเมะจบมา ก็เลยมาซื้อภาคพิเศษไปอ่านนะคะ เป็นภาคของ คุรุมิ ต่อไปก็จะเป็นร้านโมชิโมชินะคะ ก็มาดู ของกระจุกกระจิกกันอีกแล้ว อยู่เมกามาตั้งหลายชั่วโมงนะคะ ก็ต้อง กลับประเทศไทยได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแบบคนที่บ้านจะคิดถึง นี่ก็เป็นของที่ได้มาในวันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือเป็น มังงะ ตุ๊กตาที่ได้มาจากโมชิ แล้วก็ที่หนีบผมจากโมชิเหมือนกัน เป่าตังจากโมชิเหมือนกัน แล้วก็เป็นยางมัดผมจาก มินิโซหรือโมชินี่แหละ แล้วก็ลิปจาก EVEANDBOY ของซาสิศูนย์เบอร์ศูนย์สองนะคะ แล้วก็ เป็นลิปเหมือนกัน ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เป็น blush on แล้วก็เป็น มาสคาร่าแบบใส เป็นกระเป๋าตังแบบใส แล้วก็เป็นคุกกี้ แล้วเราลองกินดูแล้ว แล้วมัน อร่อย เราก็สิมา unbox หนังสือกันนะคะ เป็นแบบมังงะ แบบเห่อมาก เห่อแบบเล่มนี้มาก รู้สึกภูมิใจมาก เพราะแบบ ไม่ค่อยเจออะ แล้วแบบอยากได้ จริงๆเล็งไว้ตั้งแต่ใน Shopee แล้วแต่พอดีแบบมา บี ทู เอส เจอก็เลยแบบ ซื้อเลย ซื้อเลย นี่ค่ะก็แบบเปิดเปิดเปิดน่ารักมากไม่ไหว มือแอบมีแบบที่รองลิปสติกอะไรอย่างงี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันค่ะ ถ้าใคร ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เกลต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย